ต้องมาคอยปวดหัวกลุ่มหา กุหลาบละเด้อพอแล้วหักไปช้ำไปเจ็บมาจนหัวใจเซเว
เสาอิฐแดงก่อน
มาหลอกให้หักแล้วน้องก็โดนเทหัวใจ
สถานสะเทือนไปแล้วโหก้อนใหญ่มาแล้ว
สิเพ
มาแล้วมาแล
กุหลาบดอกนี้เอาน้ำมาแทงหัวใจเหตุจังใดก็บอกเคยสมหวัง
้ว <laughs> พระเจ้าจอร์จ
หัวใจมันสิพังบ่มีไผฮักก็บ่เป็นหยัง
ไม่เป็นไรครับผมเล็กๆน้อยๆ คานปูนอะไรก็ไม่รู้
ความรักที่ทุกคนไขว่คว้าใครอยากจะปีนก็ปีนไปความรักความทุกข์ความสุขความ
โอเคครับผมก็ประมาณนี้เดี๋ยวปล่อยให้แมนโตเขาทำงานไปเรื่อยๆก่อนครับแล้วเดี๋ยวค่อยมาอัปเดตความคืบหน้าหน้างานอีกทีนะครับอย่าลืมนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับผมไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ช่อง YouTube สอสุนันท์การช่างให้ผมด้วยหรือติดต่อ